สวัสดีครับคนบนดอย Channel ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ริมแม่น้ำคำ อยู่กับป๋าแดงสุดหล่อ เป็นไงป๋า
สวัสดีครับ
ลมยื่นลมลื่นลมยื่น
ไปนู่นถ่ายที่เราจะลงไปที่เราจะลงไปอ่ะ
ร่มรื่นไหมฮะ เรามาเที่ยวฝายหมู่บ้านนะครับ มากับเพื่อนถึงกำลังเอาเตาแก๊สลงไปแล้วนะครับ นี่อยู่ริมแม่น้ำคำนะฮะ วันนี้เราจะมาปิกนิกกันนะฮะ โอ้โห คนตบมุกตบดังๆเลยสิ เอาไหม
ปิกนิก
เนี่ยครับทุกคนช่วยกันครับน้องเนก็มา อันนี้เป็นลูกชายนายบุญถึงเองครับ สุดหล่อของเราน้องเน ฮะ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวเราจะไปสัมผัสบรรยากาศริมน้ำคำกันนะครับนี่ อันนี้ก็อ้าวมาแล้วน้องมัด <laughs> สวัสดีครับ น้องมัดดี้ครับ นี่ครับ ผู้ช่วยแม่ครัวเราเนาะตอนนี้ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำอาหารป่ากินข้างๆป่าข้างดอยกันนะครับเนาะช่วยกันขนของลงไปครับ กับทีมงานของเราครับ ทีมงานคนบนดอย โอ้โห นี่ก็เป็นฝ่ายหมู่บ้านนะครับเนาะ ของบ้านเวียงสาครับเวียงสาป่าแดงครับ โอ้โหครับนี่ อันนี้เราจองเป็นแบบ private เลยนะ ไม่มีใครมาเลยนะครับ <laughs> นี่ อันนี้ต้องถอด รองเท้าก่อน เดี๋ยวเกือบจะเป๊ะเนาะ โอ้ยน้ำใสมากเลย ก็ นี่ครับ เดี๋ยวครับ โอ้โห หัวหมื่นมาเลยนี่ <laughs> เอาโอ้ยครับ มาถึงที่หมายครับท่านผู้ชม ใครไม่ได้ใส่เกือบระวัง สิ่งมีคมระวังแก้วเด้อ นี่ มาถึงที่ของเราแล้วนะครับ เป็นไงป๋า บรรยากาศดีไหม
อากาศดี
อยู่ใกล้ๆน้ำเลยนะ ต้องพูดดังๆหน่อยเพราะว่าน้ำเสียงน้ำมันแรง
โน่นน้ำตกแม่น้ำคำ
แม่น้ำคำแม่น้ำคำนี่มาจากพม่าเลยนะ ไหลมาจากพม่าครับ
ไปจากพม่าเหรอ
ต้นทางอยู่ที่บ้านหัวน้ำคำนะครับเนาะ ครับสงกรานต์เฮามาแอลเนี่ยครับ ที่นี่เป็น private เนาะผมมีคนพลุกพล่านครับปลอดภัยอยู่ สุดยอดสุดยอด ครับเย็นๆเลย โอ้โหนี่ เป็นไงครับเพื่อนบรรยากาศพอได้ไหม
ได้
โอ้โหยาวๆเลยนะวันนี้
พื้นที่นี้คือของเรา
private เลย
แอเรียของเรา
ไม่มีโควิดโคขุด <laughs> นะครับตอนนี้บรรยากาศโคตรดีนะครับน้องบ่าวนุยกับตัวม้าครับ <laughs> ที่เคยมาทำเป็ดตุ๋น
สวัสดีครับ
เป็ดพะโล้เนาะเป็ดพะโล้
ฮัลโหลบ้านบึง
เนาะขายอยู่ที่บ้านบึงเนาะวันหนึ่งเขาขายเป็นพันตัว ถึงไหมฮะ
พันตัวครับ
<laughs>
พันตัวเฉพาะเทศกาลนะครับ
เฉพาะเทศกาลนะ
ธรรมดา10 ตัว
เดี๋ยววันนี้ให้สองเชฟเลยสองเชฟสุดหล่อครับน้องบ่าวนุยแล้วก็เพื่อนถึงนะเราจะมาปิกนิกอะไรนะปิกนิกปิกนิก
ปิกนิก
ด้วย อันดับแรกลงไปเลยครับไอ้พริกแกง
สูตรลุงรัตเมืองกาญ
เมืองกาญจนบุรี กาญจนบุรี
จะคว่ำกันดิ
ฮะระวังเนอะระวังเนอะ
เอาผักใส่เลยใช่ไหมครับ
ต่อไปครับเชฟ
ยัง
โอ้ยังอ๋อยังครับ
นุยเชฟนุยเชฟนุยเอาอะไรมาฮะ
ยัง เคยแต่ต้มเป็ดนะครับผัดหมูป่ายังไม่เคย
นี่อันนี้ไปยิงในป่ามาเจ้านี่
นานแล้วเลย นานใส่ผักก่อนละ
ป่าไหนพวกแต่หมูป่านี่มาจากเมืองกาญแต่นะ ซื้อลูกตลาดร้านเมืองมาครับนะ นี่ โอ้ย เพื่อนพริกไม่เยอะไปเหรอเนี่ย
โอ้มันโลไปแล้ว
เฮ้ยเราผัดครึ่งเดียวนะ
ฮะ
ผัดครึ่งเดียว
ตามแล้ว
<laughs> มันจะเหลือกะ มันเป็นยังไงมันจะได้แบบแซ่บๆกะอันน่ะโอ้โหครับใส่น้ำซุปลงไป น้ำซุปนี่ตุ๋นมากี่ปีแล้วฮะ
เครื่องกรอง
ฮะ เครื่องกรองน้ำ มาปิกนิกเนาะมาเอาอย่างเป๊ะๆนะครับเนาะ มาแบบม่วนๆครับวันนี้ นี่ สงกรานต์อีกหลายวันเดี๋ยวพรุ่งนี้แกงป่าต่อนี่
โอ้เผ็ดสุดยอดได้นะ
เหลือไว้แหมเกลืองนี่เชฟนุยทำบ่ มันโผกอ่ะโชว์ฝีมือบ่
มีเมนูอย่างดีครับ เดี๋ยวคิดเมนูกันเนอะ
เออ โอ้ครับโอ้ยแดงๆเลย สวยๆเลยแต่ได้แก๊ส ไฟมัน มันเป็นใจเนาะ ไฟมัน
กินเหล้าก่อนกินเหล้าเนี่ย
ไฟอ่อนไปหน่อย อันนี้อะไรฮะเชฟถึง
ผงอูมามิ น้ำปลาผอง
<laughs> น้ำปลาผง อุ้ยคิดถึงน้องแป้งกันเนาะ <laughs> น้องแป้งเชียงตุงอันนี้ก็น้ำปลาผงแฮมแบบนะ
น้ำปลาผอง
รสดีรสดี นี่ นี่ครับ แซ่บๆนัวๆเด้อ ต่อไปจะเป็นเคี่ยงสมุน
เครื่องครับเครื่อง
ไพร <laughs> เครื่องสมุนไพร
ไม่ได้เคี่ยงครับเคี่ยง สมมติว่าสมมติว่า
สมมติว่าครับ มุก5 บาท10 บาทก็เล่นกันเนาะ
ใส่ไปแล้วครับ
ใส่เลย นี่ครับบ้านเราเรียกว่าอะไรฮะสมุน
กระชายครับ
กระชาย
มันไม่ดำนะ
ฮะ
กระชายขาว
หัวละแอนมันจะกะ
โหระแอนนะกะ
<laughs> แล้วก็จะมีครับพริกไทยสด นี่โอ้โหครับ
พูดไทยยังไงให้สาบเมือง
วันนี้
รอติดตามชมเลยกัน เอาให้หน่อย
เชฟถึงมาจากลำปางเราต้องใช้เชฟถึงทำงานหน่อย
นี่ ใส่ที่หลังเดี๋ยวมันจะดำ
ใช่ใช่ นะครับเผ็ดร้อนน่ากิน
มันเป็นฮอตเพจครับต้องกระทะต้องถอยไปนะครับมันปรับเลนได้
ยี่ลา หรือจันจ้อมาวอด
จันจ้อหมาวอดครับ
จันมาวอด
ใส่ลงไปครับ เอาเรียบร้อยนะครับ แดงๆเลย รับรองเผ็ดจัดจ้านครับ โอ้โหนี่สุดยอดอ่ะ น่ากินมากครับ กับบรรยากาศดีๆเราก็มีตากล้องมาถ่ายด้วยนะ
เค็มนิดนึง
ผัดเผ็ดหมูป่าข้างริมแม่น้ำคำ กับบรรยากาศวันสงกรานต์นะครับนี่ เพื่อนถึงตักเลย ป๋าตักเลย
โอ้โห หมูป่า
เชฟนุยครับจะเรียกเชฟหรือตากล้องนี่เนี่ย
ตากล้องที่เชฟ
กลับมาถึงบ้านเมื่อไหร่นี่
มาถึงวันศุกร์แล้วครับ
น้องบ่าวนุยนะ ก็ไม่บาทนี่
โอ้ปีที่แล้วเอาเป็ดมาจำได้แล้ว
ครับป๋า
จำไม่ได้ยังไง
ชิ้นใหญ่ๆครับ
ผัดเป็ดหมูป่ากินริมแม่น้ำคำสุดยอด
เป็นไงป๋าวันนี้
อร่อย
อาหารอร่อยมีความสุขนะ ต่อไปให้เชฟครับ คำใหญ่ๆ
เหมาะขนาด
เนาะ
อย่ามอกขนาด
ตบโต๊ะด้วยตบโต๊ะด้วย สุดยอดครับเดี๋ยวคนร้อยไปชิมแล้วครับนี่บรรยากาศวันนี้ สนุกสนานหม่อนงั้นครับวันนี้เป็นพายเวท ฝายพายเวทนะ เราจองไว้เลยนะ ผัดเผ็ดหมาปูหมูป่า
หมูป่า
ริมน้ำคำครับวันสงกรานต์ปี 2564 นะครับเนาะ เดี๋ยวให้เพื่อนถึงตักให้ชิมหน่อยครับคำใหญ่ๆเลย เพื่อนถึงสุดหล่อเขา
เอาพริกไทยด้วยเนาะ
โอ้โหพริกไทยพอไม่ต้องพริกเม็ดนะน้องหนุ่ยมาไหมครับน้องหนุ่ยตากล้อง เข้ามาเลยเข้ามาเลย เดี๋ยวชิมต่อจากพี่ นี่ครับมา วันนี้สามหนุ่มสามมุมนะครับสวัสดีครับนี่อยู่มุมนี้กัน นี่ โอเคครับมา <laughs> ขอบคุณครับมาคำใหญ่ๆ ขอโต๊ะให้ตบหน่อย สุดยอด
ขอเคลียร์พริกกันเลยเพราะมันรสชาติมันจัดจ้านมากเลยครับ
สุดยอดกะ กูรู้แล้วสุดยอดเรื่องหยัง เรื่องความเผ็ดนี่แหละ อ๋อ สุดยอดครับ สุดยอด
เป็นถุงขยะ เนี่ยทิ้งทั่วเลย
ใครทิ้ง
ไม่รู้ใครอ่ะ
ยังไม่ได้กินเลย
โอ้ย
นี่รอยทิ้งเนี่ย
หน่วยเป็นไงหน่วย
เขากวาดลงมั้ง
สุดยอด สุดยอดเรื่องอะไรครับเผ็ด ตัดจ้านเผ็ด
เป็นจัดจ้านนะครับ
ถ้าสั่งพริกแกงมาก็อย่าไปใส่เยอะขนาดนี้นะ เอาจริงเหรอ เอาครับหน่วยกล้าตาย
โอ้ยำมาแล้วยำ
เอาพริกอีกเลยพริกอีกเลย พริกอีกหน่อย เอา พริกอีกหน่อยพริกอีกหน่อย
ในมันมีหมูด้วยเต็มปากเลย
<laughs> พอเงื้อมาแล้ว เผ็ดกะ โอ้ยสุดยอดครับ
ป๋า
ปลาแดงเอาปลาแดง
ผัดหมูป่าม้าปู
หมูป่า
อร่อย
โอ้ย เผ็ด
เผ็ดเผ็ดเผ็ด ยอดเผ็ดแต่กะล้ำขนาดเด้อ
เป็นไงป๋า ใส่พริกแกดังเลยดิ
อร่อย
ก่อนนึกว่าจะพัดมดเขาก็ใส่กะเอา คือว่าพัดกึ่งเดียว
ครับอากาศก็โหดห่อนะตอนนี้ นะเดือนเมษา พี่มิตรครับ อากาศร้อนๆอย่างนี้ ทำไงดีฮะ
มีฝนบ้านนี้
ฮะ
บ้านนี้มีฝนตก
มีฝนส่วนตัว ฝนส่วนตัวทำไงฮะ
ฮะ
ฝนส่วนตัวทำยังไง
ต้องเปิดนะครับ
เปิดก่อน
ต้องเปิดก่อน
โอ้โหนี่ โอ้ลงไปเนาะต้องมีสปริงเกอร์บนหลังคาครับนี่ พอน้ำย่อยเหรอ เป็นไงครับเพื่อนถึง
ครับ
บรรยากาศอยู่ใต้ฝนเทียมเป็นไงฮะ
เย็นขึ้นมาทันทีเลย
เย็นไหม
เย็นขึ้นมา
เออเย็นนะป่านะ โอ้โหอันนี้อย่างครับ
แมงนูน
แมงนูนคั่ว
แมงจีนูน
เก็บมาใหม่ๆครับ สุดยอด คำใหญ่ๆอ่ะ นี่ครับ แมงนูนคั่วสดๆอร่อย
ต่อไปก็จะ ไม่กินวัวกินควายแล้ว อาหารจากโปรตีนทั้งหลายจะมาจากพวกแมลง เดี๋ยวนี้มีร้านอาหารในกรุงเทพเป็นร้านแมลงนี่ราคาแพงมาก แมลงต่าง
โอ้โหอันนี้อะไรฮะน้องหนุ่ย
เป็ดครับเป็ด
โอ้โห เป็ดมาแล้วครับ อันนี้แค่ออเดิร์ฟนะ
เป็ดจากบ้านบึง
โอ้โห
หลังจากที่เว้น สัตว์ปีกกับเครื่องในมาหลายปีครับเพื่อควบคุมสารยูริก ในร่างกายนะ วันนี้เราขอจัดครับ
จัดเต็ม
เป็ดจันโอชา จากชลบุรีบ้านบึง
รถชนไอ้
ดูครับ น่ากินมาก โอ้โห แบบน้ำจิ้มทะลักเลย
จิ้ม
อืม
เอาละ
อืม
มิดไปเลย
อื ม
เนี่ยเขาตัด
ครับ อ๋อเขาจะปรับ
ครับ
เปิดไปเลย
เราเนาะ
ปิดท้ายคลิปวันนี้นะครับวันนี้ก็เดินทางมาบ้านน้องหนุ่ยเนาะน้องหนุ่ยเป็ดโอชา <laughs> ขายอยู่ที่
เป็ดจันโอชา
บ้านบึงชลบุรีครับ
บ้านบึงชลบุรีนะมาบ้านไอ้มีดตัวเองก็มีฝนเทียมด้วยกันน้ำเนาะ นี่ฝนเทียมตกลงมาแล้วเพื่อนถึงติดใจมากเลยเมื่อกี้นี้เป็นไงครับรสชาติเป็ดของเขา
โอ้ครับสุดยอด
เดี๋ยวเขาคีบอย่างเร็วเลย
อร่อยมาก
นี่ ผมแค่จะเอาชิ้นเดียวนะครับโอ้โหแต่เขาแถมให้
โอ้
นี่
อันนี้เขาเรียกว่า step การหั่นนะครับ
ทำไมมีดมันไม่คมเลยไง
step ครับ step
ถ้าบ้านผมห้องแกนคอเนาะ
แกนคอ
มันล้ำหรือเปล่า
ลาตีซับของคุณนี่คือมีดตู้เจ้าไหมก็
บ้านผมอันนี้เรียกอะไรวะ
ไม่เนาะ
อีสานเรียกงูสิง
งูสิง มันเหมือนงูสิง
ร้อยได้ลุงเลยมานอนอ่ะ200 บ้านเจ้า
เฮ้ย อันนี้ของผมอันนี้ของผม
เล่น
อัน ไปดูอะโต๊ะนี่เปิดจำใจได้กะ
โอ้กำลังมาเนี่ยติดลมลูกไฟเดี๋ยว
ได้กะ อุ้ยเพชรแต่เพชรหว่าเพชรไม่เพชรเงาอีได้เกาะ
อีกอะ
ไปลงไปลง
พี่ลงเอามา
เอาทำแล้ว
ไม่เอาแล้ว
นี่ครับนี่ครับนี่ครับ
อันนี้ไอ้ถึง
อันนี้ตาผมป้อน โอ้ อีกาเหมาะขนาด
อีกาเหมาะขนาด
ตบโต๊ะตบโต๊ะหน่อย ไปได้ครับไปได้ครับ
เหมาะขนาด
เกี่ยวก่อนเกี่ยวก่อน
เกี่ยวได้เป็นเก้า
ขอเวลานิดนึงเดี๋ยวก่อนอร่อยมาก
เพชรไปเพชรงาวเลยอ่ะอีกาเพชร